สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับมิสเตอร์ไข่ย้อย วันนี้มิสเตอร์ก็ พาไปเล่นแบบมั่วๆไปเรื่อยเหมือนเดิมฮะ เราไม่มีหลักสูตรอะไร เราบู๊อย่างเดียวฮะ เพราะเกมมันก็เกมมันไม่มี ไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้ว เพราะเกมนี้มันอิสระมากเลย นี่ผมทำธนูไปแล้ว ไม่อยากจะโม้เลย ไอ้นี่มันธนูเผามันมี คำว่า power นะเดี๋ยวลองใช้ดู ว้า ฆ่าผีได้มาฮะ ยิงใครดีนะ ไม่น่าละธนูมันแรงมากเลย ยิงที สะดุ้งนะ ไอตัวนั้นนะ นะ ไม่โดนนะผม ยิงยากจังเลย เออเรียบร้อย <laughs> ไม้ไม้ไม้อ่อนอ่อนอ่อน ลูกหมดแล้วฮะ ไม่ว่าจะทำบ้านต่อยังไม่ได้ทำเลย อ่าไม่มีลูกธนูแล้ว ธนูนี้แรงเก็บไว้เอ้รองเท้าอะไรลูก ลูกธนูทำอย่างไรวะทำไม่เป็น นอนได้ปะเนี่ย นอนได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสิบเก้านะครับ ผีกำลังไฟไหม้นะฮะ เดี๋ยวเราตามไปเก็บไอเทมกันเถอะ ถือดาบไว้ฮะ เผื่อมันมา ทีเผลอฮะ ตอนเมื่อกี้ไปได้สูตรทำระเบิดมาฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกัน ไอ้ ทำไมฆ่ามันไม่ตายวะ เออ เอาใหม่ฮะ คือเขาบอกว่าให้ฆ่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีผงอะไรตกมาฮะ เอ๊ะ นี่ทำไมผมฟันมันไม่ตายอะผมงงนะ เดี๋ยวเพิ่งเซ่เพื่อน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทำไงให้เลือดเพิ่มเนี่ย กินนี้มันจะเพิ่มไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม ดาบผมมันไม่ค่อยแรงนะ หรือว่าผีมันเก่งขึ้นนะ ใช่ไหม หรือว่า แต่ก่อนตีไอ้โครงกระดูกแล้วมัน มันตกมาแต่ไอเทมกากๆแต่ เนี่ยผมผมไปตีมันแล้วผมได้ธนู ที่มีแสงมาเออ แล้ว creeper แต่ก่อนฟันแค่สามทีมันตายนะ ใช้ดาบเนี่ยนี่ดาบเหล็กนะเนี่ย เออ ผมก็ไม่เคยเล่นเลยผมก็ หรือว่าต้องใช้ดาบทองนะ ว่าจะทำประทัดเล่นแล้วหน่อย อ่ะ เอาธนูไปดีกว่า ธนูผี อีอี creeper จ๋ามาจ้า อยู่ไหนวะ ฮะ นี่ก็เดี๋ยวออกไปเดินเล่นบ้างอยู่ในบ้านน่าเบื่อ ล่าสัตว์ตัดไม้แล้วแต่ ว่ากันไปตามภาษาวัยรุ่นนะฮะ อืมแถวนี้ ไม่มีอะไรเลย หมูเหมือนี่ไม่มีเลย เฮ้ย ตกใจ เห็นบางบางคนอื่นเขาเล่นกันมันจะมี เหมือนลาวาใช่ไหม เฮ้ย เจอเจอตัวอะไรนะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ช้างเอ้ยช้างเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่มันหมู เออ มีแหลกๆนิดๆนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะผมกากนะ เออ ตัดไม้ดีไหมไม่เอา กลับบ้านไม่ถูกเนี่ย นั่นใช่บ้านเราหรือเปล่า อ๋อ จะทำสักสิบชั้นดีไหมบ้านเนี่ยฮะ ทำเป็นแบบ หอคอยอะไรเงี้ยนะ โอเคฮะ ไม่รู้จะทำอะไรนะเดี๋ยว ธนูก็ยิงไปแล้ว ผีก็ไปหมดแล้วเดี๋ยวรอมืดๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะสต็อปไว้เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวมืดๆผมจะมาถ่าย มาครับตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมลงมาบวกไก่พวกนี้มาโหถ่ายคลิปไว้ไม่ทัน มันโหดขึ้นครับผม ตอนนี้มันโหดมากไอตัวยิง ธนู มันยิง แม่นกว่าเดิมเยอะเลยฮะ นะ ธนูมันมีไฟด้วยครับผม นะ เอ้ยสวัสดี โอ้ไม่โดน ไฮ โอ้เลย ไฮ เออเอาละ ไฮ ไม่โดนฮะ ไฮ ไม่โดนอีกแล้ว ธนูแรงจริงฮะยอมรับเลย อันนี้ก็เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ สวัสดีโซเชียลแคม มาทำไม ฮะ เพชรก็ยังไม่รู้จะใช้ทำอะไรฮะ ทองเหรอ ทำอะไรดี ทำดาบดีไหม ชุด หรือไง คิดก่อน ทองทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยว เอาไว้ฟัดกับมันอีกสักรอบนะ เออ เก็บของกันเนี่ย เผื่อตาย คุ้มไหมเนี่ย ผมตัดสินใจแล้ว มันเล่นแรงอะผมเองนะ เล่นแรงใช่ไหม อืม ไปคลิปหน้าดีกว่า คลิปหน้า สงครามปีศาจ <laughs> บ๊ายบายครับผม